สวัสดีค่ะ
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 ดีครับเชิญนั่งก่อนนะครับผม เป็นอะไรครับผมวันนี้
คือสจีเนี่ยมีอะไรกับแฟน
อืมครับ
มีอะไรกับแฟนแล้ว มันเพลินนะคะไม่ได้ป้องกัน
อ๋อ
ทีนี้ก็กลัวท้องค่ะ
นานขนาดไหนแล้วครับ
ก็บางทีก็ครึ่งชั่วโมงบางทีก็ชั่วโมงครึ่ง
คือไม่ใช่เรื่องเวลาคุณหมอถามว่ามันเมื่อไหร่อะฮะ
เมื่ออยากค่ะ
ไม่อยาก เมื่อวันที่เท่าไหร่
อ๋อกลางสัปดาห์น่าจะวันพุธที่แล้วอะค่ะ
ก็คือ1 สัปดาห์พอดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆหมอว่าคุณกลับไปบ้านแล้วลองตรวจดูก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้ามันขึ้น2 ขีดเนี่ยแสดงว่าท้อง
ถ้าขีดหนึ่ง
ไม่ท้อง
ถ้าสอง
ท้อง
โอเคค่ะ จะทำตามนะคะ
นะลองไปดูแล้วถ้ามีอะไรคุณก็กลับมาสอบถามหมอได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อเอ้า เพิ่งมาเมื่อเช้านี่เย็นมาอีกแล้วเหรอครับ
ก็มันรู้ผลแล้วอะค่ะ
อ๋อเป็นไงครับ
ก็ ท้องค่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นเรื่องของความโชคดีของครอบครัวเราเลยค่ะ
ครับผม
แฝด
ทำไมถึงรู้ว่าแฝดนะครับ
4 ขีดเลยค่ะ
คุณขึ้นมา4 ขีด
ใช่ค่ะอ้ายดีใจ
คือปกติเนี่ยเวลาผมให้ไปตรวจครรภ์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะขึ้น1 ขีดแล้วไม่ก็2 ขีดแต่คุณขึ้น4
ค่ะ
ขีด
ใช่แล้วค่ะ
คุณตรวจแบบไหนครับเนี่ย
ก็ตอนแรกฉันถอดออกมาเลยกระเป๋านี่ก็วางเลย แล้วก็ถอดรองเท้า
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถอดรองเท้าฉันก็ขึ้นชั่งเลยค่ะ
ขึ้นชั่ง
ดีใจมาก
อ๋อ4 ขีดที่คุณว่าคือชั่งน้ำหนักมา
ใช่แล้ว
แล้วมาขึ้นมา4 ขีด
ใช่ค่ะ
เป็นเคสแรกของโลกที่ตรวจแล้วขึ้น4 ขีด
ดิฉันวิ่งมากรี๊ดมาทั้งตลาดมองหน้าใหญ่เลยค่ะ
เหรอ
ดีใจมากเลยอะแต่ถ้าเป็นแบบแฝดหญิงแฝดชายแบบคู่ๆปิดอู่เลยนะคะเนี่ย
ฮะ แค่ชั่งน้ำหนักรู้เลยว่าท้องนะฮะ
แต่ขออย่างเดียวเลยอย่าออกพร้อม